ที่มาที่แรกวันนี้นะครับของทริปนี้เกาะสีชังนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเกาะสีชังนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นะครับฝั่งนู้นก็ฝั่งบกแล้วนะครับ ฝั่งที่เห็นตรงข้ามนู่นนะครับ ฝั่งเกาะฝั่งอำเภอศรีราชาเลยนะครับอำเภอศรีราชาเนี่ยจะห่างจาก เกาะสีชังประมาณ สิบสองกิโลนะครับ ประมาณนะครับที่จำได้ ก็นั่งเรือโดยสารมาก็ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะครับ น้ำที่ได้ใสนะครับใสกว่าบนบนฝั่ง นะครับ ก็ดูนะครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงนะครับ ประมาณห้าโมงเย็นของ เขาเรียกแถวนี้ว่าท่าวังนะครับ พระจุฑาภุราชสถานนะครับ โอเคนะครับโฮมแลนด์ชลบุรี .com นะครับ ภูมิใจเสนอนะครับ นี่คือบรรยากาศทะเลยามเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆวันหนึ่งนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ฝั่งที่เห็นตรงข้ามเนี่ย เกาะขามใหญ่ เป็นประเพณีเขาจะมีประเพณี อุ้มสาวลงน้ำนะครับ อือหือ อืมเดี๋ยวไปไหว้เสด็จพ่อปิยมหาราชนะครับข้างในนะครับ